เด็กอนุบาลกินแล้วนอนค่ะ ใส่เสื้อนักบาสด้วยนะคะ <laughs> เอ้ย ตอนบ่ายโมงบ่าย 2เด้อพี่น้อง อากาศร้อนแฮงนะคะ แล้วก็เปิดแอร์เย็นๆ ฉ่ำๆ นะคะ น้องก็นอน น้องหิวก็นอนค่ะ ขี้โพสวดแล้วค่ะนี่ เบิ่งน้องเป็นตาซังบ่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งหน้าเพิ่นดัง เพิ่นไปดุดขี้ดินมาเด้อค่ะเด้อนี่ เพิ่นสิแล่นไปเล่นตมพ่อเพิ่นเลย เอาแส้สิไล่เพิ่น เพิ่นเลยแล่นเข้ามา นี่เพิ่นก็พักผ่อนกายาตามอัธยาศัยตามประสาเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเพิ่นหัวหน้าตา ตาดีขึ้น เบิ่งท้องดู อู้ แฟนอ้ายเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิกอดดมน้องนี่ พี่น้องเอ้ย ความน่ารักของเด็กชายหิวกล่อง ดังไปดูดดินมา นั่นยินเสียงเฮา หูก็สั้นข้างหนึ่ง ลงข้างหนึ่ง ตั้งแต่มื้ออันอีหยังตอดปากเพิ่นบวมบุ โอ้ย นอน ฝากกดติดตามผมด้วยครับ ผมกินแล้วผมนอนนะครับ อันนี้ที่นอนเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ ให้นอนกระเบื้อง ตอนแรกบ่นอนเด้ เลยไปเอาที่นอนมาให้ ขึ้นไปนอนโลด อย่างไว โอ้ล่ะ หมู ใช่หมูหรือหมาเนี่ย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย